สวัสดีสำบายดีครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มางานบุญสังฆทานนะครับ บ้านโคกก่องนะครับ ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใกล้ๆ กับบ้านผมเองครับ ห่างกันประมาณ 1 กิโลครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้ว ใกล้จะเบิดเทศกาลสังฆทานแล้วครับ ประมาณอีกจัก ออกพรรษานี่ก็จะเบิดแล้วครับ เทศกาลสังฆทานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งครับ อันนี้โรงทานหยังน้อนี่ เดี๋ยวผมมีพาเข้าไปเบิ่งครับ เพิ่นแจกหยังน้อ แจกยำนะนี่นะ มาเฮ็ดโรงทานหยังเจ๊
ยำค่ะ
อ๋อ
ครบเที่ยงเบิดแซ่บ
โอ้ เข้าแถวยาวครับ โรงทานยำมันครับ โรงทานยำครับ มาแถวยาวแท้เด้ ผมก็สิได้นำหมู่ล่ะพุ้น เบิ่งดูครับพุ้น กิโลหนึ่ง เดี๋ยวไปนะครับ โรงทานตอนเบิดแล้วบ่น้อ ไปเบิ่งครับพุ้น ตัวนั้นสงสัยโรงทานน้ำเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่เด้ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเคี่ยวเข้ามาแล้วครับ เคี่ยวเข้ามาก็สิเบิดแล้ว ตัวนั้นสงสัยโรงทานน้ำเนาะครับเนาะ มันเข้าไปข้างในครับ คนจะหลายอยู่ข้างในเนาะ มาไปโรงครัวก่อนเนาะ ครับ มันเข้าไป